วูบแล้วเวียนหัวค่ะหน้ามืด
วูบเวียนหัวหน้ามืด
แล้วก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำ
แล้วหลังจากที่ได้ทานค่ะเป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ดีจริงค่ะ
ดีจริงดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์ เค โอ
ดีครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาวครับ
โอ้โหอันนี้เป็นแผงที่คุณพี่เขาทานจริงเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้น
รู้สึก
ติดเตียงมา สามถึงสี่ เดือน
เบาตัวอยากเดินเลยค่ะ
อยากเดินแล้วเป็นยังไงคะแล้วพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์ไหมคะพิสูจน์กับตัวเองว่ายังไงบ้าง
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ
อืมอยากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ได้ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะมันเดินได้จริงอย่างที่เขาออกสื่อไหม หลังจากที่ทานหนึ่งแผงไปแล้ว
เดินได้จริงค่ะ
เดินได้จริง นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะจากผู้ป่วยติดเตียง สามถึงสี่ เดือนปัจจุบันช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำเองได้เรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหม
ครับ
คุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะยาดีจังเลยลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาอะเออดีแม่เบาตัวเลยอะ
อืมบอกว่าเบาตัวแล้วก็เดินได้
แม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
นี่นะคะเป็นผลลัพธ์ที่ลูกแบบว่าทึ่งมากๆกับสินค้าตัวนี้เป็นยังไงลูกก็เคยสั่งให้ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะคุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบ จะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ย
สงสัยก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
อือหือ
ก็คงจะ นอนยาวเลยอะ
ไม่หัวฟาดพื้นไหม
วูบครับ ฟาดสิครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็น เป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะอาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่อยู่ๆก็คือมันไปเลย
ครับ ครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว ตอนนี้กินยากินไอ้
อ่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอเนาะ
กินเค โอ ครับ
อ่าสุดยอดมากๆเลย
<chuckles> เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะ
ค่ะ
แผงสอง
อืม
มันก็หายเลย มันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ
นะคะนี่ก็เป็นนะคะการการันตีผลลัพธ์จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว
ครับ
เค โอ ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ <chuckles>
นะ <laughs> คะโอเคค่ะ
ครับผม
สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีอาการดังกล่าวนะคะนี่ก็เป็นอีกเสียงยืนยันจริงๆเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะหากใครที่ชมอยู่นะคะก็ตัดสินใจได้เลยลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ผิดหวังครับ
อืม
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
ข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งนั่งอยู่กับที่อย่างนี้เลยไม่กล้าเดินไปไหน
ค่ะ
วัดว่าก็ไม่กล้าไป
อืม
แค่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเดินนะเก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว
อืม ค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เราแบบดูแลตัวเองประมาณปีหนึ่งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่คะ
เกือบแสนแล้วเนี่ย
อ๋อหมดเกือบแสนแล้วค่ะมีเอ่อคุณพี่มาแนะนำ
จากคุณพี่ทวีรัตน์ จ้ะ
จากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
อ่านี่นะคะเรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่ะฮะค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืม
สงสัยมันลามมาอย่างนี้นะมั้ง
ค่ะ
ไม่ต้องเดินโฆษณาเลยนะ
อืมค่ะ
คน มา
มาถามเพราะว่าคุณป้าเนี่ยเป็น
เพราะเพราะเขารู้ว่าเป็นจ้ะ
อ๋อจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดสมองตีบเซลล์ประสาทอักเสบอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามความคุ้มค่ามันคุ้มไหมคะ
เขารู้ ผม
คุ้มไหมแพงไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่แพง
อืมเพื่อ
เพราะไปหมดมันเยอะแล้ว